วู้ โอ้กล้ากล้า
พี่ครับ
ฮะ
ผิดคีย์ฮะ
ผิดคีย์เหรอ
ใช่ครับผม
คือจังหวะ groove แบบนี้มันต้องโยกอ่ะ มันต้องแบบมีจังหวะนิดนึงนะคะ แล้วก็
ขยับตามนะฮะ
สิ่งที่นิกบอกว่าพี่กล้าคือกล้าร้องกับเจ้าของเพลงเขาตรงนี้ใช่ไหม
คือต่อหน้าศิลปินพี่กล้ามากจริงๆพี่
ไม่มีอะไรที่พี่ไม่กล้านะคะ
ครับ
รุ่นนี้แล้ววันนี้เรามาพร้อมๆกับน้องๆจาก AF11 ทั้ง 4 คนเลยแนะนำเสียงกันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงเจ้าของเพลงก่อนเปิดใจไม่เปิดตัวน้องเอมสาธิดา
Hi สวัสดีนะคะ เอม AF11 ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ น้ำ AF11 ค่ะจุกรู
จุกรู
สวัสดีครับ แม็ค AF11 ครับ
สวัสดีครับเมย์ AF11 นะครับ
นี่สี่ท่านนะฮะศิลปินจากบ้าน AF นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับอัลบั้มมันส์ค้างพี่อยากออกเสียงถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มันส์พอไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พอมันส์
มันส์ค้างทำไมมาถึงแบบว่ามันส์ค้างอะฮะ
มันเหมือนเป็นความมันที่ยังค้างคาอยู่ในบ้านนะคะก็เหมือนแบบเราก็เลยอยากให้แฟนๆติดตามความมันแล้วก็ความสนุกที่ค้างอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ก็คือเหมือนทุกคนมีความฝันอยากจะมีเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ความมันอันเนี้ยค่ะ ก็เหมือนมาได้มาทำสำเร็จในวันนี้ค่ะ
หลาย ๆ อารมณ์ ความสนุกความมันความสนิทสนมอะไรที่มันค้างคาอยู่ตอนเราอยู่บ้าน AF11 ไม่อยากเก็บเอาไว้แค่นั้น
ใช่ครับ
เราต้องถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงของแต่ละคน ใช่ไหมของแต่ละ
ครับ
character
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปมันนี่มี 3 คนมามันกับเราแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ <laughs> น้องเอไปรถโชว์กับเราด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ ก็มีแฟนคลับไปเชียร์แล้วก็อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันอบอุ่น แล้วก็ดีใจที่ได้ไปร้องเพลงของเพื่อนๆด้วย เพราะเมื่อวานได้ไปร้องเพลงของน้ำด้วย แล้วก็
ใช่
ขโมยคือจริง ๆ แล้วเอ็มอ่ะอยากร้องเพลงของน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสไปร้อง เพราะว่าเพลงเขาดีทุกเพลงแหละในอัลบั้มแล้วก็มีเพลงพี่ต้น
ครับ
ไม่รู้สึกค่ะเมื่อวานที่ร้องไป
ซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่ซิงเกิลใหม่เลยก็เลยไปร้องที่โรดโชว์ค่ะ
ครับ
เห็นว่าป้ายฟงป้ายไฟไปแน่นมาก
แน่นเพียบเลย
แต่วันนี้เป็นคิวสองหนุ่มเมย์แม็ก
วันนี้ต้องบอกเลยว่าแน่นมาก
ครับ
อะไรแน่นคะ
ปวดท้อง
กินเยอะเหรอลูก
ครับผมก็วันนี้ก็ผมกับแม็กก็ไปโรดโชว์เหมือนกันครับวันนี้ที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ที่ส่วนราชการ
ครับผมตึกบีนะครับผม
ใช่ก็
เป็นไงบ้าง
สนุกสนานครับพี่ๆที่เขาทำงานแถวนั้นผ่านไปผ่าน
เขาก็ให้การตอบรับอย่างดี
แวะชมแวะฟัง
ผมซิงเกิลมา
แฟนคลับตามไปไหมแฟนคลับ
มีบ้างครับ
ประมาณ100 กว่าชีวิตครับ
ครับผมที่ไม่ใช่แฟนคลับเรา
ที่อยู่บ้านครับผมที่อยู่บ้าน
ว่าชาวออฟฟิศที่อยู่ที่นั่น แต่นี่นะฮะนี่ซิงเกิลใหม่ครับของแม็คนะครับเลยตามเลยแล้วเปิดคออยู่นี่
ปิดค่ะพี่ปิด
เดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นเพลงเขาดีเพลงเขาดี
รอนะ
นี่เสียงแม็คเหรอเนี่ย
ใช่แต่ว่า
หน้าก็หล่อเสียงก็หล่อเนอะ
ไอ้ยาหยอดเบาๆหยอดเบา
พี่อีฟทำไมอ่ะ
พี่หนูอย่างเงี้ยคะ
คือผมจะขออนุญาตตอนผมเข้ามานึกว่าครูปุ้ม
ไว้เลย
ๆฮะ ฮะ
โอ้ยเอาเกือบ
ช็อตนี้ใช้ได้
ปิดรายการเลยครับปิดรายการ
เปลี่ยนเพลงค่ะ
ดูบอกแล้ว
แซวเล่นอะต่อแต่มีคนทักเยอะลูก
ใช่ไหมฮะ
เหมือนมากอายุนะ อ่ะเอาเปลี่ยนจริงเหรอเฮ้ย
ผมไม่ได้กดเลยนะพี่ เมื่อกี้นิ้วพี่ล้วนๆเลยพี่
ขอให้แม็คได้เลื่อนเอ่ยก่อน
ใช่
เพลงนี้เพราะนะ
เดี๋ยวน้ำรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงอ่ะเพลงของแม็คทุกคนมีเวลา present เพลงตัวเองสั้นๆคนละ30วิลูก
ครับผมก็สำหรับเพลงผมนะเพลงเลยตามเลยนะครับผมก็เป็นเพลงฟังง่ายๆสบายๆซึ่งอาจจะโดนใจใครหลายคนที่แอบไปหลงรักคนมีเจ้าของใช่
ค่ะ จ้ะ เห็นคนอื่นเขามีแต่เขามีแฟนแล้วอ่ะไม่ตัดใจอ่ะ
เรื่องจริงครับ
ไม่ใช่คือเราก็มองให้มันเป็นบวกแล้วกันในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มัน
เลยตามเลย
ดำเนินไปใช่
ปล่อยเขาเรียกใจแล่น
ใจมันแล่นใจมันแล่น
แต่คือไม่ได้ไปแย่งเขานะก็คือขอรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว
ค่ะ
อ๋อ แต่ก็ดูแลเขาห่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่มันเพลงของชีวิต COOLJ นิคเลยนะ
ครับผมเราไปเพลงอื่นเลยไหมฮะ แหมพี่
อ่ะเพลงต่อไปเมย์ละกัน
ครับผม
ของเมย์คือเพลง
ขอฉันฟังเรื่องเศร้าของเธอครับ
นี่ชื่อเพลงเหรอคะ
ใช่ครับผม
ชื่อหนัง
นึกเดี๋ยวนึกแต่ท่อนฮุก
อ่ะต่อลูกอ่ะ
ครับก็เนื้อหาก็คล้ายๆของแม็คครับก็คือชอบผู้หญิงคนนึงรักผู้หญิงคนนึงแต่ว่าเราแค่เป็นห่วงเป็นใยเขาก็พอแล้วครับ ใช่
อะไรใช่
ใช่ คือเรียกว่า รักแบบว่าไม่หวังครอบครอง
ถูกต้องครับผม
คือแค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดูแลเขาเป็นพี่ชายที่แสนดีอะไรแบบนี้อะฮะ
ถ้าวันไหนเธอทุกข์เธอมานั่งปรับทุกข์กับฉันได้ฉันจะนั่งฟังเรื่องเศร้าของเธอ เป็นผู้ชายอบอุ่น
โอ้โหหล่อมาก
ครับผมตอนนี้ก็ลูกสองแล้วครับ
ใช่ครับ
เออ นี่ใช่เพลงของนิกไหมคะแบบเนี้ย
อ๋อใช่ครับผม พี่แวะมาบ้านผมประจำเลยนะฮะ
งั้นแวะไปบ้านน้ำบ้างเพลงของน้องน้ำค่ะ
เพลงหนูปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
สาวห้าวเขาบอกคนนี้เป็นสาวดื้อปากดีจริงป่ะ
ใช่อ่ะมันเป็นเพลงอ่ะ
อ๋อเป็นเพลง
ที่ทำแบบชีวิตจริงคุณพูดไปเลยครับ
มันเป็นเพลง
เนื้อหามันพูดถึงอะไรคะ
มันพูดถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนพูดไปก่อนคิด พูดไปเลยนึกจะพูดก็พูดเข้าใจอะไรผิดเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
พูดไปเลยว่าเฮ้ยเลิกกัน
เออ
อ่า
แล้วถึงเวลาแล้วโอ้โหอยู่คนเดียวไม่ได้
อ๋อ
ขาดเขาไม่ได้ต้องไปง้อ
พูดไปแล้วเขาไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเราไม่มีที่ไปแล้วไม่รู้จะไปไหน
ใช่ เราไม่รู้จะไปไหนทำไงดี
ไม่ทัน
คิดถึงเขาอย่างเดียว
เหมือนแบบว่าประชดไปก่อนแล้ว
ใช่
อ๋อ แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะฮะว่าเสียงของน้ำเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ขัดกับบุคลิกภายนอกมากนะ
ทำไมอะ
คือภายนอกดูหวานๆครับ แต่เสียงดูดุดันมาก
น้ำยิ้มหวาน
ดูเป็นแบบชาวร็อกมาก
เกลียดอะ
จริงๆ อยากเห็นหน้าน้ำมากนะฮะ
แต่พี่ดูเขาออกแนวร็อกร็อกออก
จริง
มันด้วยแบบว่าด้วยเสียงเราด้วย character เราด้วยบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่ามาทางนี้น่าจะเหมาะค่ะ
คือน้องน้ำเนี่ยเป็นสาวหมวย แต่ทุกอย่างเป็น feel ร็อกหมดเลยเพลงเขาก็ออกแนวร็อกร็อกเนอะแต่งตัวก็นี่แบบนี่ขี่บิ๊กไบค์มานะ
ค่ะ
นี่ออกจากบ้านไม่ได้ด้วย
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจริง
วันนี้วินมอเตอร์ไซค์มาจริงๆรถติดสุดๆไปเลย
อ๋อ
จริงจริง
กลับรถหน้าบ้านครึ่งชั่วโมงยังไม่ผ่านนะคอนโดเลยพี่
มาพี่วินเลย
พี่วิน
โอเคอ่ะแต่คนนี้ดีกว่าเป็นเพลงเปิดตัวแล้วก็เป็น winner ด้วยอยู่วินไหนคะ
เฮ้ย
ฮะ
วินที่น้ำนั่งมาเมื่อกี้
น้องเอมสาธิดา
ค่ะเป็น AF11 Winner ปีนี้ค่ะ
เปิดใจไม่เปิดตัวอะไรอะเพลงนึกแบบชื่อเพลงมันแบบว่าวิวแล้วแหลมอะ
ว่าวิวคือหนูไปมาหลายที่ไม่มีใครทักว่ามันว่าวิวเลยนะพี่ <laughs> ที่นี่ที่แรกเลยทุกคนก็จะออกแนวว่ามันน่ารักเพลงมันเหมือนแบบผู้หญิงที่เล่นตัว
คือพี่เป็นคนเปิดเผยคือไม่มีเรื่องอะไรที่พี่จะไม่เปิดเผย
จริงครับหน้าไม่หลังไม่เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะฮะ
และอันนี้คือเรื่องอะไรเปิดใจแต่แบบไม่เปิด
คือหนูอยากจะให้มองอีกแบบนึงดีกว่าพี่
คือมันเป็นเนียนไว้ก่อน
เป็นอารมณ์ที่แบบเราชอบกันเรารู้กันแล้วแหละว่าเราชอบกันแต่ว่า
รู้กันอีกรู้กันไป
รู้ไหม รู้กันอยู่ว่าชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่บอกใครเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันเนี้ยมันรวดเร็วมากพี่คือบางทีประกาศไปปุ๊บเลิกกันมันรู้สึก
เร็วไปไหม
มันเฟลบางทีเราก็ผิดหวังหรือบางทีเราอ่ะคิดไปเองด้วยนะว่าเขาชอบเรา
มันฟาวเนาะใช่ไหม
นั่นไง
มันก็เลยเฟลหนูก็รู้สึกว่าความรู้สึกดีๆอ่ะเก็บมันไว้ดีกว่าไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยดีกว่า
พี่ตั้งเลยวงเล็บชื่อเพลงเนี้ย
ทำไมหนาว
เปิดใจไม่เปิดตัวใช่ป่ะพี่วงเล็บให้ความสัมพันธ์แบบงูงี้คุคลี มันยังไม่ชัดเจนอ่ะแล้วเป็นอย่างนี้มันก็ฟลุ้งฟลิง
หนูว่ามันมีความสุขกว่านะคะบางทีมันไม่จำเป็นต้องถ้ามันชัดไปเลยบางทีมันจะก้าวก่ายกันเกินไปด้วยซ้ำบางที
ผมว่าไอเดียดีนะฮะถ้ามันชัดไปเลยเนี่ยเราจะมีแฟนให้คนเดียวครับแต่ถ้ามันยังไม่ชัดนี่เราคุยได้เห็นไหมเห็นไหม
สาธุ
อันนี้คือไม่ใช่
อันนี้คือจุดมุ่งหมายคุณเลย
ไม่ใช่
แต่เห็นเพลงนี้เนี่ยมีท่อนแรปด้วยใช่ไหมได้ข่าวว่าแต่งเนื้อร้องเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็หนูในบ้านพวกเราได้มีโอกาสเรียนกับพี่แมวอะค่ะแต่งเพลงหนูก็เลยขอพี่แม็กซ์สลันที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าขอลองแต่งละกันหนูก็ไม่เคยแต่งหรอกก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เอามาใส่ในเพลงตัวเอง
แบบเป็นไทยอังกฤษปนกันเนาะ
ใช่ใช่
เจ๋งอะเท่ดีก็ได้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะไหนๆวันนี้น้องๆเข้ามาแนะนำเพลงของแต่ละคนกับอัลบั้มมันส์ค้างเราเลยให้ผู้ฟังแชร์กันมาค่ะว่าคุณมีเรื่องค้างคาระหว่างคุณกับคนรักอะไรที่อยากจะเคลียร์ประเด็นเดือดมากวันนี้มีคนตอบมาเยอะ
ส่งมาเลยครับ Facebook Fanpage COOLfahrenheit ฮะทั้งคนรักเก่าคนรักปัจจุบันนะฮะหรือว่าคนที่เราแอบรักอยู่ก็ได้
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะกลับมาอ่านข้อความกัน
เงียบได้เพราะว่าหลังไมค์เนี่ยเราเมาส์กันกระจุยกระจายมากครับคุณฟังครับ
เราไม่ค่อยขี้เมาหรอก
นะฮะ
เราไม่หยุดเมาเท่านั้นเอง
เหรอ
กลับมาอยู่กับน้องๆ AF11 วันนี้ค่ะมีอัลบั้มใหม่มาให้พวกเราได้ฟังด้วยกับอัลบั้ม
มันส์ค้าง
นี่
power เขาเยอะจริงๆ
จริง
แล้วก็น้องๆมาพร้อมกับเพลงของแต่ละคนแต่ละสไตล์ด้วยจริงๆแต่ละคนก็ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
อย่างของน้องเอมอะค่ะ
ของเอมเป็นพี่แม็กซ์สลันค่ะ
เจ้าพ่อเพลงเพราะนะคนนี้เนาะ
สุดยอดก็ตื่นเต้นว่าตอนที่รู้ว่าเป็นพี่แม็กก็โหแบบเราก็แอบกดดันนิดนึงนะคะเพราะว่าเราฟังเพลงพี่เขามาเยอะมากแบบ ETC หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฟังมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ได้เพลงที่ถูกใจเรา
ถูกใจมาก
เข้าปากมาเป็นสไตล์ไหม R&B เนี่ย
เราก็ชอบ <laughs> เราชอบป๊อป R&B อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวเราจริงๆ
ท่าทางจริงพี่แนนจริง
พี่ก็เป็นคนชอบ R&B นะแต่บางวันพี่
ใช่ มันโยกได้
เนี่ย
มองตา
นี่
ยกได้ยกได้
ร้องยากไหมคะ
ก็จริงๆถามว่ายากไหมมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันยากที่ต้องให้มันพอดีอะค่ะเพราะตอนแรกหนูจะร้องหนักมาก
อืม
หนักเกินไปจนแบบพี่แม็กบอกเออนี่เป็นเพลงแอบรักนะเป็นเพลงรักนะอะไรเงี้ยก็เลยต้องเบา soft ๆลงมาหน่อย
ก็ได้เนอะก็แบวอยู่นะแบวอยู่นะ
เป็นสไตล์ที่เราถนัดเลยไหมฮะ R&B อะ
ก็ชอบด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราค่ะ
เจว่าเขาร้องได้หลายแบบแหละ
จริง
เก่งขนาดนี้
เพราะเสียงผมว่าเขาไปร็อกก็ได้ด้วย
เออ
โอ้ย
พวกพี่เหม็นเหรอคะ คนหนึ่งไอคนหนึ่งจาม
หนูก็
ผมชอบจังหวะสองคนนี้มากเลยนะ
จริงตลก
เออ
มาถึงน้องน้ำสาว modern rock แน่
Modern rock
ของน้องน้ำร่วมงานกับใครคะ
น้องน้ำร่วมงานกับพี่ปอกสิค่ะ
ปอกสีคนนี้ก็เก่งอยู่นะ
ใช่ค่ะ เพลงพี่เขาน่ารักมากเลย ซึ่งตอนแรกหนูก็เลยงงว่า เอ๊ะเหมาะกับหนูเหรอ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเพราะว่าเพลงพี่เขาแบบดูน่ารักภาษาน่ารักมากเลยค่ะ หนูก็แต่พอมาเจอแล้ว โอ้เออพี่เขาก็มีแบบหลาย ๆ แนวในตัวพี่เขาเลย
เนาะแล้วเพลงมันแบบ slow rock ป่ะแล้วมันมีจังหวะเขาเรียกอะไรที่มันเป็นลาร้องลูก
ใช่
แปด
แปดพี่ชอบเพลงแบบนี้นะพี่ว่ามันสักมันเท่อะนะ
ใช่
ร้องยากไหมอะแบบเนี้ย
ก็จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าพี่เขาพยายามหาให้มัน
ค่ะ
range เสียงเท่ากับพอดีกับเรา
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ที่การบิวแบบอารมณ์เพราะว่าเพลงนี้ใช้อารมณ์เยอะค่ะ
คือก่อนจะร้องเนี่ยพี่ก็ต้องทำให้เราอารมณ์เสียก่อน ยังไงคะใช้อารมณ์แบบไหนหรืออะไร
ผมว่าน่าเป็นอารมณ์แบบอารมณ์เศร้าอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ให้ feel ไปกับเนื้อหา
ใช่
ใช่ค่ะ
เข้าใจแบบนี้นี่เอง
นะฮะ
มีหน้าเลยเป็น COOLJ เถอะไม่ต้องร้องเพลงมาถึงของน้องแม็คดีกว่า
ครับ
แม็คทำงานกับใครอ่ะ
พี่ปุ้ยดุสิตครับ
ถูกเขาแล้วนะ
ครับ
ถูกเขาแล้วนะ
ครับผม
เมื่อกี้บอกพี่ปุ้ยตีสิบ
พี่ปุ้ยดุสิตครับ
อ๋อ
ก็พี่ปุ้ยคือได้ทำซิงคูล่าคือเราชอบเพลงของพี่ๆวงซิงคูล่าอยู่แล้ว
วงอะไรนะ
แนวนี้เลย
ซิงคูล่าครับผม
เป็นคนจังหวัดไหนนี่เนอะ
เป็นโคราชครับผม
โคราช
แล้วตอนนี้เสียงขึ้นจมูกหน่อยๆด้วยครับ
เออก็ไม่ได้แบบว่าดูยากนะเพลงเนี้ยแบ๊วๆนะ
ครับเป็นเพลงฟังสบายๆครับผมแต่มันแอบยากใน part การร้องนิดหน่อย
ค่ะ ตรงไหน ทำไมอะ
ท่อนฮุกอะฮะ
ค่ะ
คือวันที่อัดจริงอะคือช่วงนั้นสุขภาพไม่ค่อยดีครับ พี่เขา
อืม
พอดีพี่ที่อยู่ด้วยเขาก็มีวิธีเขาบอกว่าให้ขมิบก้น <laughs> ตอนที่มันสูงอะฮะ คือตอนนั้นผมขึ้นไม่ถึงจริงๆ เพราะว่าเสียงมันไม่ไหวตอนนั้น
อ๋อ มันช่วยได้เหรอพี่
ช่วยได้ช่วยได้พี่เคยเห็นหลายคนแล้วเวลานักร้องรุ่นใหญ่ๆนะอย่างพี่หมงพี่แหม่มอะไรเงี้ยหรือปานก็บอกว่า
อ๋อ อ่าฮะ
บางเพลงที่สูงมากๆเนี่ยเทคนิคคือขมิบก้นนะไม่ได้ทะลึ่ง
ใช่
เพื่อทำให้เรามีพลังเบ่งแล้วร้องไปแตะคีย์นั้นโน้ตนั้นให้ได้
มันเหมือนแบบ
ฮะ
เวลาเขามีแมสเซจฮู้
เออ แต่ก็โอเคนะทำได้
ครับผมชอบ
วันนี้สุขภาพดีแล้วหรือยังคะ
ยังครับผม
ก็ว่าอยู่นะคะ
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ขมิบอยู่นะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่ะเมย์อะเมย์ทำงานกับใครอ่ะ
ทำกับพี่ว่านไฉครับ AF5
คนนี้ดูสบายสุดนะพี่ว่าก็ดูแบบใส่ๆแบ๊วๆดูใจดีอะ
คือตอนที่ผมออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือได้ไปทำเพลงกับพี่ว่านไฉด้วย คือได้ร่วมกันทำ
แล้วเป็นไงไปทำอะไรบ้าง
ก็มีว่ากินข้าวกันบ้าง
ได้ข่าวว่าไปอยู่กินนอนกับพี่ว่านไฉเลย
ครับมา2 วัน
ส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ของเรา
ทำเมโลดี้ครับแล้วก็ ดนตรีครับผม
อ๋อเล่นเพลงเองด้วย
ช่วยกันทำด้วยกันเลยก็เหมือนร่วม produce เลยสิเนาะ
ครับผม
โอ้ยเก่งนะนี่มีความสามารถนะเนี่ยปรบมือให้นางหน่อย
แต่ตอนนี้คือไม่ได้ร่วมงานพี่ว่านไฉแล้วนะครับ
ทำไม
ครับเพราะว่าช่วงนั้นไปคุกคีที่บ้านคือของหาย ที่บ้านไม่ได้ไปบ้านอีก
นี่เมย์หยุด
เสียงหัวเราะ
ไม่ใช่เสียงแนนนะคะเสียงเมย์
ครับผม
ตลกอะนะตลกอะ
แต่บอกว่ารัดคิวออกมาก่อนเพื่อนเลยใช่ไหม
รีบพี่เมย์เขารีบ
เขา
คือพี่ว่านไฉทำเพลงให้4 คนใช่ไหมครับ
มีใครบ้างนะมีพี่
เวมุกหมวยลี่แล้วผมก็ออกเลย4 คนพร้อมกัน
พี่ว่าเป็นที่ว่านแล้วล่ะ
ครับผม
เมื่อกี้มีพูดถึงมุกนี่มุกเขาเป็นคู่จิ้นใครนะคะ
น้ำมุกค่ะ
เดี๋ยว
ไม่คือเป็นคู่จิ้นแบบพี่น้องครับผม
อ๋อเหรอมีอะไรเกินเลยไหม
ก็เป็นพี่น้องกัน
นี่จะปฏิเสธอีกเหรอ
พี่เมย์
มีอะไรที่มันค้างคามาจากในบ้านไหมไม่มีนะ
ยังครับ
ไม่มีแบบว่าเลยตามเลยอะไรอย่างงี้ไม่มีชัวร์นะ
ไอ้ยะ
เพลงนี้แต่งให้มุกเหรอ
ไม่ใช่
นั่นน่ะดิ
ไม่มุกเคยมันยังไม่มีเจ้าของไงครับมัน
รู้อีก
อ๋อ
ไม่ใช่มันเลยไม่เข้าเพลงครับ
พี่อย่าไปแซวมากหน้าเขานิ่งเครียดอะไร
แต่คู่จิ้นจริงๆที่มีตรงนี้คือเอ็มน้ำ
เอาหนักๆครับเอาหนักๆ
ยังไงอะทำไมแฟนๆเขามาจิ้นเรายังไงได้
คำตอบที่
ดูหนูไม่รู้จริง
หนูว่าคนทางบ้านเขาคงตอบพร้อมกันหนูคือ
สนิทกัน
แล้วเราอยู่ในบ้านเหลือกันอยู่2 คน
ครับ
จนถึงวิสุดท้ายผู้หญิงที่อยู่จนถึงวิสุดท้ายคือหนู2 คน
ไม่แต่ช่วงหลังออกจากบ้านเขาดูมุ้งมิ้งกันจริงๆ
ยังไงคะ
อ๋อ
นั่งอยู่ด้วยกันก็
นี่ใช่ไหมใช่ไหมคู่นี้ใช่ไหม
นี่หรือเปล่าเปิดใจเปิดตัว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กงั้นเราให้เขาเคลียร์เลยดีกว่าเหมือนกับหัวข้อนี้ครับเราถามเลยดีกว่าครับว่าเรื่องค้างคากับคนที่รักของแต่ละคนเนี่ยที่อยากเคลียร์ตอนนี้คือมีเรื่องอะไรบ้าง คนรักเก่าก็ได้นะหรือว่าคนรักปัจจุบันก็ได้
ดูเมย์ครุ่นคิด
แอบรักก็ได้
ผมว่าด้วยความเลี่ยงความ
เมย์ใส่หน้าไม่เอานะ
เมย์ก่อนแล้วกันลูก
คนเก่าเหรอครับ
ค่ะ
คนเก่าก็โอเคครับก็ดี
ไม่ร้องเลยไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ก็ผ่านมาแล้วครับคือเลิกกันไปแล้วเพราะว่าแค่ไม่เข้าใจกันเรื่องเวลาเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าโอเคเราก็ เป็นเพื่อนกันได้รู้สึกดีต่อกันได้ครับ
ถ้าเธอเศร้าเมื่อไหร่ฉันขอเป็นคนที่ฟังเรื่องเศร้าของเธอนะ
ไอ้ยา
ตายแล้วหน้านางอินเปลี่ยนคนถามเถอะแม่นางดูอินกับเรื่องที่ตอบ
ไม่ของผมอะของผมคือที่ค้างคาก็คือ วันนั้นมันจะเป็นวันเกิดแฟนเก่าครับแล้วเราก็เลยทำของขวัญแล้วก็ไปซื้อของแล้วมาทำเองนะฮะให้มันเป็นแบบชิ้นเดียวในโลกเนี่ยฮะแต่ก็ ไม่ได้ให้กับมือเพราะว่าช่วงนั้นเขาอยู่กรุงเทพแล้วเราก็เลิกกันก่อนเนี่ยฮะ ใช่แล้วของขวัญมันก็ยังอยู่กับเราอย่างเงี้ยเราก็เลย
ขาย
มันค้างอ่ะมันค้าง
จังหวะดีจังหวะดี
อยากดิแต่สัญญาเขาแล้วว่าคืออยากให้กับมือเพราะว่าเราทำเองกับมืออย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ไปทำเรื่องค้างคาแล้วครับผม
ทำแล้วนะได้ให้แล้วนะ
ใช่ได้ให้แล้วครับ
ของขวัญนั้นคืออะไรครับบอก
ของขวัญมันเป็นกล่องไม้แล้วเราก็ซื้อของมาทำข้างใน
นางเป็นผู้ชายฟรุ้งฟริ้ง
โรแมนติกนะฮะ
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว
มาถึงสาวๆบ้างดีกว่านะฮะมาที่สาวน้ำบ้างดีกว่า
สำหรับหนูปากดีไม่มีที่ไปนะครับคือมีความรักมาหลายรูปแบบค่ะแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะจบกันด้วยดีเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องปากดีไม่มีที่ไปเนี่ยเกิดกับแม่ทั้งล้วนๆเลยค่ะ
เอาอยากเคลียร์กับแม่
ใช่เพราะว่าเราเป็นเด็กที่แบบว่า ห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยแบบหวานเพราะคุณแม่จะหนูจะมีน้องสาวอีกคนนึงตอนที่น้องอยู่เนี่ยน้องก็จะอยู่กับแม่ตลอดเวลาก็จะแบบว่าเหมือนเขาคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็นเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าถึงพูดดังหน่อยแล้วมันจะดูแบบว่าเราตะคอกอะเพราะเราเสียงแข็งอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องอันนี้คือต้องเคลียร์กับแม่เรื่อยๆใช่
ให้แม่เข้าใจว่าหนูเป็นแบบนี้นะหนูไม่ได้ก้าวร้าว
แต่วันนี้แม่เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือแม่
แม่สวัสดีครับ
น้องคะไม่ใช่ตีสิบค่ะน้องเอมลูกอยาก
น้ำเมื่อกี้ตอบแบบ play safe มากอ่ะ
เอาจริงๆก็มันจริงๆบ้าง
ก็ของเอมตอนนี้ไม่มี
ใช่เหรอคนนั้นที่คุยอยู่อ่ะ
แฟนเก่าก็ได้นะฮะแฟนเก่าก็ได้หรือที่แอบรักอยู่ก็ได้
พี่โก้
หรือแฟนคนที่ยังไม่เปิดตัวก็ได้
ไม่เอาเป็นเพลงของน้ำแบบชีวิตเอ็มเนี่ยคือเอ็มจะชอบเพลงของน้ำเพราะรู้สึกว่ามันตรงกับผู้หญิงหลายๆคนนะคะรู้สึกเหมือนแบบว่าเคยเลิกกับแฟนเก่าไปโดยที่เราปากดีเราก็เลยอยากจะฝากทุกๆคนว่าแบบว่าถ้ายังไม่อยากจะเลิกอย่าพูดว่าเลิกเพราะว่าบางทีคำว่าเลิกครั้งเดียวคือการที่จะไม่เจอเขาตลอดชีวิตนะ
โอ้โห
ผิดกับผมเลยนะไม่เคยพูดคำว่าเลิกโดนบอกเลิกตลอด
อันนี้มันต้องดูพฤติกรรมด้วย
ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ผมก็ไม่เคยโดนบอกเลิกนะฮะ
ทำไมครับ
เขาหายไปเลย เจ็บปวดอีกเลย
นะฮะ
แต่ละคนก็โดนทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะให้เวลาเขาอ่านข้อความของผู้ฟังที่ส่งมาซึ่งโดนไม่แพ้กัน2ข้อความใครจะโดนใจน้องๆทั้ง4ช่วงหน้ากลับมาฟังกันนะคะ
ช่วงนี้ครับส่งมาเพิ่มเติมกันได้นะฮะ Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับ
เราอยู่กันตั้ง 6 ชีวิตนะคะ
ครับ
น้องๆ 4 คนจากบ้าน AF11 มาโปรโมทอัลบั้มน่ารักน่ารักกันค่ะ มันส์ค้างก็มีเพลงเพราะๆของแต่ละคนมาให้เราได้ฟังกันแล้วก็เลยให้คุณมาแชร์เรื่องค้างคาระหว่างคุณกับคนรักจะเป็นอดีตก็ได้คนที่แอบรักก็ได้หรือคนรักปัจจุบันก็ได้
จริง
2ข้อความที่โดนใจให้น้องเลือกเลยดีกว่าน้องทำการบ้านหนักมากแต่ว่าเมย์เลือกได้แล้ว
ครับผมแต่ให้แม็คพูด
ให้แม็คอ่านโอเคค่ะ
ครับแม็ค
ได้ครับผมจาก
ค่ะ
พี่ชัยโยครับผมเมืองไรนะฮะ
ครับ
คือต้องใช้เสียงเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นตัวเฮียนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเขาน่าจะเป็นเฮีย
อาเฮีย
อาเฮียอาเฮียเอออาเฮีย
อาเฮีย
ตั๋วไหมล่ะตั๋ว
โอ้ย ตัว
อ๋อตัว
เฮีย
อย่าว่าเด็ก
เฮียเหรอ
ตั๋วเฮีย
โคราชพูดภาษาจีนไม่ถนัดอาเฮีย
อ๋อ ใช่ใช่เขาบอกว่า ตกลงเธอเป็นแม่หรือเป็นเมียเนี่ยรีบบอกมาให้เคลียร์เฮียจะได้ทำตัวให้ถูก
เออ
เนี่ย
ตกลงบ้านอยู่นครราชสีมาหรือนครศรีธรรมราชเนี่ยเสียงมันออกนครศรีธรรมราช
ใช่เขาบอกว่าตกลงเป็นเธอเป็นแม่หรือเป็นเมียรีบบอกมาจะได้เคลียร์เฮียจะได้ทำตัวให้ถูก
เออ อ่ะขำขำตบมือให้หนึ่งรางวัลนะคะ
อ๋อโอเคนะฮะรับไปเลยนะครับ
เอมน้ำค่ะเลือกได้ไหมลูก
มันโดนใจหลายอันเลย
ใช่
หนึ่งอันมา
นะเนี่ย
ใช่
ตัดสินใจมาลูกอ่ะ
อ่ะให้น้ำอ่านอันนี้ดีกว่าอันนี้น้ำชอบอันนี้
อ่า ค่ะ
อันนี้จาก เป็นภาษาอังกฤษอ่ะอสุชาติ
อ่า
จุธานุกะนุกะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
สุชาติ something นะครับผม
สุชาติ something ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
สุชาติ เขาพิมพ์มาว่ายังตกลงกันไม่ได้ใครจะเป็นสามีใครจะเป็นภรรยา
ไอ้
มันค้างจริงๆต้องไปเคลียร์กัน
ครับผม
ทีนี้เราอยากรู้แล้วเลยเดี๋ยวว่าเขาเป็นใครพี่หนูขอเฟซบุ๊กไว้หลังไมค์
เดี๋ยวพี่กดโปรไฟล์ได้ค่ะสองท่านนี้ได้แก้วเพลง
Play Killer ครับ
ฟูล โอเค
ครับผม
Play Killer Pain Killer
Playful Design by Painkiller
โอ้ชื่อยากเหลือเกินของรางวัลนะคะรับไป2รางวัลกันแล้วกันนะคะโค้งสุดท้ายวันนี้มีเพลงเพราะๆมาให้พวกเราได้ฝากได้ฟังกันให้น้องๆ
ครับผม
ค่ะ
ฝากเพลงกันหน่อยกับอัลบั้มนี้ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะอยากจะฝากอัลบั้มมันส์ค้างเลยละกันเพราะว่าเพลงเพราะทุกๆเพลง12นักล่าฝัน12เพลงนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมโหวตกันด้วยละกันที่ truemusic.com นะคะหรือว่า iTunes ก็ได้ค่ะแล้วก็ฝากเพลงของเอมด้วยค่ะเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
นี
ช่องทางนะคะ
่
ค่ะ
222นะคะ24ตัวแล้วกดโทรออกค่
ค่
นะครับ
ะ
ะ
ผม
ไงโหลดเป็นริงโทนนะคะ
อ่ะ
อืม
ติดตามข่าวสารได้นะครับทาง Instagram และ Twitter นะครับ True_Fantasia ครับ
แล้วก็ฝากขึ้นครูด้วยแล้วกันนะช่วงอะไรนะดนตรีพอ50 นาทีถ้าเปิดอัลบั้มพวกเราได้1อัลบั้มพอดีเลยครับ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห ชัดเจนนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ซีเจนะคะ
ได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณด้วยครับศิลปินจากบ้าน AF11 นะฮะ
ใช่แล้วค่ะน้องเอมน้องน้ำน้องแม็คน้องเมย์ขอบคุณมากๆกับอัลบั้ม
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ